เดี๋ยวนักเรียนมาเรียนรู้จากตัวอย่างนี้กันนะคะ 15 ลบด้วย 4 จะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาแสดงวิธีทำกันค่ะ วิธีทำให้นักเรียนวางหลัก10และหลักหน่วยนะคะ โดยวางตัวตั้งก่อนนะคะ คือ 1 1 10 กับ 5 หน่วยนะคะ จากนั้นก็ลบด้วย 4 นะคะ เอาหลักหน่วยลบหลักหน่วยก่อนนะคะ ก็คือ 5 ลบด้วย 4 ก็จะเหลือเท่ากับ 1 นะคะ แล้วก็หลัก 10 ลบหลัก 10 ก็คือ 1 10 ลบกับ 0 10 ก็จะเหลือ 1 นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็จะได้เท่ากับ 11 นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างข้อถัดไปกันนะคะ นักเรียนมาดูประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้กันนะคะ 19 ลบด้วย 6 จะเหลือเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ไปแสดงวิธีทำกันค่ะ วิธีทำก็คือแยกหลัก 10 กับหลักหน่วยนะคะ โดยนำตัวตั้งมาวางให้ตรงหลักนะคะ ก็คือ 1 10 กับ 9 หน่วยนะคะ จากนั้นก็ลบด้วย 6 นะคะ ก็คือ 6 หน่วยนะคะ นำหลักหน่วยมาลบหลักหน่วยก่อนนะคะ ก็คือนำ 9 มาลบกับ 6 นะคะ จะเหลือเท่ากับ 3 ใช่ไหมคะ แล้วก็ 1 10 ลบกับ 0 10 ก็จะเหลือเท่ากับ 1 นะคะ ดังนั้นข้อนี้คำตอบก็จะได้เท่ากับ 13 นั่นเองค่ะ นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวนักเรียนไปดูตัวอย่างอีกสักข้อนะคะ เรามาดูประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้กันนะคะ นักเรียน 18 ลบด้วย 14 จะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ไปแสดงวิธีทำกันค่ะ นำ 18 ที่เป็นตัวตั้งวางให้ตรงหลักก็คือ 1 10 กับ 8 หน่วยนะคะ จากนั้นลบด้วย 1 ตัวลบก็คือ 1 10 กับ 4 หน่วยนะคะ นำหลักหน่วยลบหลักหน่วยก็คือนำ 8 ลบกับ 4 นะคะ ก็จะเหลือเท่ากับ 4 หน่วยนะคะ 1 10 ลบกับ 1 10 ก็จะเหลือ 0 นะคะ ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ 4 นั่นเองค่ะ นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวนักเรียนอย่าลืมไปทบทวนกันเยอะๆนะคะ จะได้คิดคณิตเก่งๆกันค่ะ นักเรียนมาช่วยคุณครูสรุปกันนะคะว่าการลบและการบวกแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ดูค่ะการลบและ การบวกจะแตกต่างกันก็คือ การลบตัวตั้งจะมีค่ามากกว่าตัวลบและผลลบเสมอค่ะ เก่งมากเลยค่ะวันนี้นักเรียนเรียนรู้ไปพอสมควรแล้วนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนตามที่คุณครูบอกนะคะแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะวันนี้ขอขอบคุณค่ะ